โยมทั้งหลาย ในยามที่แผ่นดินไหวๆด้วยเสียงปืนเสียงระเบิด ในยามที่ชายแดนของเราร้อนรุ่มด้วยไฟแห่งความขัดแย้ง จงอย่าหวั่นไหวไปกับเสียงแห่งความกลัว เพราะในท่ามกลางไฟสงคราม ก็ยังมีไฟอีกชนิดหนึ่ง คือไฟแห่งเมตตา ไฟแห่งความกล้าหาญและไฟแห่งศรัทธา ที่ยังคงส่องสว่างอยู่ในใจของพวกท่าน อาตมาขอกราบอนุโมทนา และแสดงความคารวะจากใจจริง ต่อพี่น้องทหารไทยทุกนายที่ยืนหยัดถือปืน ไม่เพียงเพื่ออาวุธ แต่เพื่อความมั่นคงของบ้านเมือง เพื่อแม่ที่เฝ้ารออยู่บ้าน เพื่อลูกที่ยังไม่รู้ว่าพ่อกำลังเผชิญอะไรอยู่ และเพื่อคนไทยทุกคนที่ได้หลับสบายภายใต้ร่มเงาของความเสียสละนั้น จงรู้ไว้เถิด ผู้กล้าในทางธรรม ไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีความกลัว แต่คือผู้ที่แม้กลัวก็ยังกล้าก้าวเดินไปข้างหน้า ธรรมะสอนเราว่า โลกนี้ไม่เคยสงบแต่ใจเราสามารถสงบได้ แม้ในเสียงระเบิดแม้ในเสียงปืนหากใจเราตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่หลงในความโกรธ ไม่จมในความกลัว ใจก็ยังเป็นธรรม ใจก็ยังเป็นที่พึ่ง พี่น้องประชาชนชายแดนทั้งหลาย ท่านไม่ใช่เพียงผู้ที่อยู่ใกล้ขอบแดน ท่านคือหัวใจของแผ่นดิน เพราะท่านยืนหยัดอยู่ตรงจุดที่คนอื่นอาจไม่กล้าไป เพราะท่านมีความเข้มแข็ง แม้จะไม่มีใครเห็นแต่ฟ้าดินเห็นพระเห็น จงใช้ศรัทธาเป็นเกราะ ใช้สติเป็นโล่ ใช้เมตตาเป็นดาบในการป้องกันใจ หากวันนี้ท่านยังมีลมหายใจ ยังมีความหวังยังมีน้ำใจต่อกัน นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การฆ่าฟัน แต่คือการยืนหยัดด้วยความดีงาม โยมทั้งหลาย ชีวิตมนุษย์นั้นสั้นนัก อย่าให้มันสั้นลงเพราะความเกลียดชัง แต่จงทำให้มันยาวขึ้นด้วยการมีคุณค่าทางใจ อาตมาขอบอกกับท่านทหารทุกนาย แม้ไม่มีเหรียญกล้าหาญมามอบ แม้ไม่มีเสียงปรบมือแต่ขอให้รู้ไว้ว่า ท่านคือผู้เสียสละอย่างแท้จริง ท่านคือผู้กล้าแห่งพุทธบารมี สุดท้ายนี้ขอให้จิตใจของท่านทั้งหลายเปี่ยมด้วยความสงบเย็น ขอให้แผ่นดินไทยร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ทุกท่าน